ถ้าเราอะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อย่างน้อยไม่รอดก็ตาย แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยคือตายแน่ๆ ครัวซองอะมันเป็นขนมที่เด็ดของเรา จะมีไส้ทั้งหมด 16 ไส้ บางอย่างเราอาจจะประกอบให้สดๆค่ะ หน้าคอหมูย่างค่ะ มีนาโชขายได้ประมาณวันละ 200 ชิ้น ตอนนั้นเราเรียนธุรกิจก็เลยอยากจะเข้าใจในธุรกิจมากขึ้น ก็เลยเปิดร้านกาแฟใต้ตึกคณะ เน้นขายนักศึกษา ได้เรียนรู้เรื่องการตลาด การมองหา demand ของลูกค้าทำให้เรียนรู้จากธุรกิจ catering หรือว่าจัดเลี้ยงด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาจะมีงานประชุมเล็กๆอะไรในคณะอาจารย์ก็มาถามหาให้ไปจัดน้ำจัดขนมสมัยก่อนก็คือเราไปรับขนมมาแล้วก็จัดเป็นเซตถ้าเกิดเราทำขนมเองเราก็จะมี signature แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าได้ สามารถ customize ได้ก็เลยเริ่มต้นในการทำขนมเองอะค่ะ จริงๆคิดว่าที่ชอบทำธุรกิจเพราะชอบขายของ บางทีก็คือเข้าเรียนช้าเพราะว่าติดพันขายของสนุก โควิดอะทำให้ไม่สามารถจัดงานที่มีคนมารวมกันจำนวนเยอะได้ขนาดนั้นกระทบมาก ช่วงแรกๆ พยายามทำขนมขายบ้าง คน work from home อะค่ะ ฮิตจานเซรามิก เราก็เอาพวกจานเซรามิกอะไรมาขาย รู้สึกว่าถ้าเราอยู่เฉยๆอะมันคือการที่เราแบบไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าเราอะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ลองอีกสักตั้ง อย่างน้อยก็คือว่าไม่รอดก็ตาย แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยคือตายแน่ๆ ครัวซองอะมันเป็นขนมที่เด่นของเราตั้งแต่ทำจัดเลี้ยง ก็เลยคิดว่าลองทำดู แรกๆก็คือขายในพวก Delivery ยังไม่มีหน้าร้านเลย แล้วก็อาศัยกลุ่มของธรรมศาสตร์และการฝากร้านด้วย ตอนนั้นก็คือมีแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยกันอุดหนุน แล้วลูกค้าก็เลยถามหาแบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรีบเร่งทำร้านให้เสร็จ แล้วก็เปิดเป็นหน้าร้านนะคะทำหน้าบ้านมันไม่มีค่าเช่า จุดเด่นคือมีครัวซองที่มีหน้าเยอะมาก เป็นครัวซองที่เราแบบทำเอง คือเน้นความแบบ homemade แล้วก็มีทั้งหมด 16 ไส้ด้วยกันค่ะ ลูกค้ามาที่ร้านอ่ะจะไม่มีคำว่าไส้นั้นไส้นี้หมด บางอย่างที่มันไส้อยู่หน้าเค้กอะค่ะ เราก็มาใส่ในครัวซอง เช่นไส้มะพร้าวครีมสดหน้าคอหมูย่าง ที่ร้านก็คือหมักเอง แล้วมันก็จะมีซอสที่ทำเองด้วย มีนาโชเป็นไส้เม็กซิกัน ถ้าเป็น cafe hopper เนี่ยก็จะตามรีวิวมาค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็คนที่ทำงานแถวนี้ค่ะ ขายดีมาก ลูกค้ามาต่อแถวกันออหน้าร้านช่วง peak ๆเลยจะขายได้ประมาณวันละ 200 ชิ้น plain ก็ 65 บาทค่ะ เริ่มต้นแล้วก็ราคาสูงสุดก็คือ 110 บาทเป็นแซลมอนค่ะ มีหน้าร้านค่ะ แล้วก็มีในแอปนะคะ ก็มี Grab Line Man Robinhood Food Panda แล้วก็ Shopee Food ค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องของคุณภาพ แล้วก็เรื่องบริการ เวลาอ่านรีวิวลูกค้าจะชมเรื่องบริการเยอะอะค่ะ รู้สึกแบบแรงในการทำงานในการตื่นมาทุกเช้ามันจะมีมากกว่า ตั้งแต่ทำมาก็คือเจอโควิดอ่ะมันทำให้เราอ่ะกลัวความไม่แน่นอน ถ้าเราไม่พัฒนาหรือว่าไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะมันก็จะไม่รอดค่ะ เราก็ต้องรู้จักพัฒนาตัวเอง เราต้องสู้ตลอด จริงๆคนเราอ่ะก็ไม่ต้องเก่งทุกอย่างก็ได้ เก่งสักอย่างสองอย่าง แต่เป็นสิ่งที่เราถนัด แล้วเราก็แบบมี passion กับมัน เรียนรู้กับมันให้ลึกก็สามารถทำธุรกิจได้ค่ะ